มานอนสำบายใจอยู่นี่เนาะ ไปแม่ไปแต่งกระเป๋าเสื้อผ้า
เอ้า แจ้งไปยัง
ข่อยฮู้ได้เมื่อคืนจะไปไสมา
ที่ไปไสหัวนอนเจ้าอยู่เบิดคืน
บ่แม่น ข่อยฮู้อยู่ข่อยเห็นอยู่เจ้าอย่ามาเถียง
เจ้าสิเห็นจังได๋
เห็นโพด
เหือน ก็นอนนำเจ้าเบิดคืนอยู่
บ่แม่นดอกเจ้ากินเหล้าอยู่กับมันเมื่อคืนนี่อีนั่นเป็นไผก็คือว่าสิแต่งเสื้อผ้าหนีไปหาเขาไปแม่ เจ้ามาขอข่อยเมื่อคืนเจ้าว่าเจ้าสิไปไปทำไม
สิไปจังไดก็นอนอยู่กับลูกกับเจ้าเมื่อคืนนี่มาเลย
บ่แม่นดอก ไปเลย
โอ
ไปเก็บเอาข้องเจ้าเดี๋ยวนี้เลย
ย
สิไปอยู่น้ำมันไปไปเดี๋ยวนี้เลย ไปจังไดก็ไปเลย
สิไปจังไดก็ข่อยบ่ได้ไปไสเจ้า
ไปพวกข่อยเห็นอยู่
เจ้าเห็นอยู่ไสแล้วนี่
ข่อยเห็นอยู่ในฝันเมื่อคืน
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่
ไปแม่ ไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเลย
เห็น เห็นอยู่ในฝัน
เออ
โอ
ไปแต่งเอาข้องเจ้าเดี๋ยวนี้เลย
ขนาดฝันขนาดฝันซื่อเลยนี่
นี้เลย
โอ้ก็ได้เกินไปลูกพี่ เฮ็ดหยังกันหน่อย
โอ้ยเสียหยาไอ้แต่ว่ามันหกแม่เฮ็ดมันแปลนก่อน
เฮ็ดมันเปลี่ยนก่อน
เออ
หญ้าอยู่สวนนั้นเปลี่ยน
เออ
อันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเฮ็ดมันเป็นเปลี่ยนเด้อ
จะเป็นบ้าบ่
มันเป็นหยัง
มันคำเลยเด้เด้เจ้าซี่ข่อยไปโศกหญ้าอยู่หน้าบ้านอีกเจ้าใส่สมองส่วนใดคิดข่อยถามเนี่ยเจ้าสิใส่ข่อยโศกแต่ห้ญ้าเบิดมือเท่าคำ
โอ ย เจ้ากระโชกมันเป็นแปลนแหน่ยามมื้อแลงเจ้าอย่าไปมุดแต่ดงเสียแต่ โอ้สติไปพ่อไปแหวกป่าผ่านรกไปโอ้โห
เจ้าสิไปเข้าป่าเฮ็ดอีหยังข่อยถามเนี่ยกลางค่ำกลางคืนเจ้าเป็นบ้าบ่เดี๋ยวนี้
เอา
เจ้าสิไปหาหมุนป่าหมุนดงหยังค่ำคืนเขาก็นอนอยู่เฮียนตัว
ก็มุนนั่นตัวมันหกอ่ะ ก็หูจักทางจัก
เจ้าฮู้อยู่ว่ามันหกเจ้าสิไปหมุนเฮ็ดอีหยังข่อยถามเนี่ย
โอ้
โอ้ยค่ำน่ะสิมาหาใส่กันไปหาโศกหญ้าหมองหันหมองนี่อีก
ย
วู้
เจ้าโง่หรือเจ้าแกล้งโง่
อีหยัง ข่อยเมื่อยสิข่อยไปโศกอยู่หน้าบ้านอีกข่อยบ่ไปเฮ็ดเด้อข่อยเมื่อยตำเนี่ยข่อยก็เมื่อยพอแห้ง
โอ้ยกูละเงิดคนบ่มีสมองคัก เห็นใจข่อยแหน่ยามมื้อแลงน่ะข่อยม่วนไปสวนสิพอ
จะเป็นแต่กินนู่น
มันห ก เออ กูละนาย
ผิดอี เอาคนอี ว่าผิดหมองใดวะ ยอดฟักทองจ้ายอดฟักทองไอ้ไอ้
ขายหยังเนาะแม่ค่ะ
อ่ายอดฟักทองจ้าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ได้เอาบ่ ยอดฟักทองสวยๆเลย
เอา เจ้าบ่มียอดบักอือบ่ ไปยอดบักอือแม่ขอสิไปแกงให้หน่อไม้เจ้าบ่บวบเออ
ยอดบักอึ บ่มีจ้า
บ่มีบ่
นี่เป็นยอดฟักทองแกงใส่หน่อไม้ไว้
เออ
นี่ไงไอ้เฮ็ดเป็นสูตรแล้วนี่
บ่หน่อไม้ข่อยมีแล้วข่อยอยากได้ยอดบักอือ อันข่อยไปหาหลายตลาดมันบ่พอนี่
มียอดฟักทองแกงได้ได้แกงได้ได้ยอดฟักทอง
ข่อยบ่มักฟักทองข่อยมักบักอือเองมาเนาะ บ่มีบ่อยู่นี่
บ่จ้า
ข่อยไปหาหลายตลาดดอกไปหาไทยก็บ่มี
มีแต่ยอดฟักทอง
โอ้
ไปบ้านเบื้องร้านนั่นได้นั่นย่างไก่มามาหันทานแล้วบ่ย่างกลับย้อนไปนั่นมองซอยนั่นเด้อไป
ต้องย้อนพร้อม
แม่นอ้ายไปย้อนไปเลยอันมีแต่ยอดฟักทองดอกอ้ายอยู่นี่
ข่อย โอ้ เก่งเลยจะได้ยอดบักอือก็บ่มี
แกงได้คือกันได้อ้ายแกงเส้นเอาไม้ได้คือกัน
เจ้าว่าเข้าใจดีว่าข่อยบ่มัก ข่อยมักยอดบักอืออันนี้มันฟักทองข่อยกินบ่เป็น เป็นแม่ค้ายังบ่ได้หนังสือแถวนี่
โอ้ยมันก็มีแต่ยอดฟักทองเนาะอ้ายเอ้ยสิเฮ็ดจังได โอ้